ครับผมชื่อนครนาชัยนะครับเป็นผู้จัดการโครงการไซต์ Central West gate นะครับ โครงการ Central West gate เป็น อาคารห้างสรรพสินค้านะเป็นขนาดใหญ่นะครับ มีปริมาณพื้นที่ประมาณห้า ห้าแสนตารางเมตรนะครับก็คือถ้าในในในเกรดของเซ็นทรัลเนี่ยจะเป็นอันดับสามคือ ต่ำกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ในเกรดของการออกแบบแล้วก็ต่ำกว่าเซ็นทรัลเฟสติวัลในเกรดเกรดของการออกแบบนะครับแล้วก็ในการใช้งบประมาณแต่ว่า Central West gate นี่คือใหญ่มากนะครับประมาณเป็นรองแค่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเดียวคือประมาณห้า ห้าแสนตารางเมตรแล้ว มีระยะเวลาทำการประมาณสักสองปีแต่เราเราเองเนี่ยทำงานดินเพราะว่ามันต่ำมากแล้วก็น้ำท่วมนะมีฝนอะไรเนี่ยเราเราก็เหลือเวลาทำงานโครงสร้างทั้งหมดรวมพร้อมเปิดเนี่ยประมาณสัก สิบ สิบหก สิบห้า สิบหกเดือน
เดิมเนี่ยเราเป็นดีไซเนอร์นะฮะก่อนที่จะมาเป็น ซี เอ็ม เนี่ยเราเป็นดีไซเนอร์มาก่อนนะครับโครงการที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะ office building โรงงานนะครับขนาดใหญ่ แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นมาดูโครงการที่เป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราก็ไปคุมงานทางด้านสาธารณูปโภคนะฮะจะเป็นโครงการรถด่วน บี อาร์ ที นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทาง owner เขาจะส่งฝ่ายโครงการมามาดูกับเราเนี่ยเพื่อทำงานให้ได้ตามแบบรายการเวลาอะไรพวกนี้นะฮะสำคัญที่สุดคือลูกค้ามารับ
เซ็นทรัลคล้ายๆ Fast Track ก็คือกำหนดเวลาเปิดศูนย์ต้องแน่นอน แล้วก็ไม่ไม่สามารถจะเลื่อนได้นะครับถ้าเลื่อนได้คือโครงการคนเลื่อนเอง แต่ส่วนใหญ่จะไม่เลื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรวดเร็วในการ ก่อสร้างเนี่ยมีผลมาก
คืองานมันใหญ่มากนะแล้วก็เขาเขาจ้าง PPS เนี่ยทำตั้งแต่ตอนเราเราเราเองจะเตรียมเรื่องเอกเอกสารการประมูลงาน แผนงานการประมูลงานอะไรทั้งสิ้นเลยนะเราเตรียมทั้งหมดเลยแล้วก็เสร็จแต่ละเรื่องราคาเนี่ยเขาจ้างบริษัททำ คิว เอส ต่างหากจะทำเรื่องราคาอย่างเดียวแต่การรับรองปริมาณการจัดการทั้งหมดเราทาง PPS ต้องเป็นคน approve ว่าทำได้ปริมาณเท่านี้จริงแต่ในการต่อรองราคาการเลือกราคาเนี่ยก็จะเป็นทางโปรเจกต์เอเชียนะครับที่นี่
เนื่องจากว่าเราเป็น ซี เอ็ม เนี่ยเราจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Owner กับผู้ทำงานก็คือผู้รับเหมานะฮะฉะนั้นเนี่ยวิธีการของเราเนี่ยเราต้องเคลียร์รายละเอียดงานเนี่ยจาก Owner ทำความเข้าใจจาก Owner ก่อนนะครับแล้วก็เอาความเข้าใจนี้เนี่ยอธิบายต่อผู้รับเหมาเป็นตัวเชื่อมกันต้องทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยให้ชัดเจนนะฮะเป็นตัวกลางที่ส่งข่าวสารที่ถูกต้องคือโครงการส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยเนื่องจากว่าการสื่อสารเนี่ยผิดพลาด นะครับ
อันดับแรกเนี่ยต้องเข้าใจ โอ โอ ภาพรวมทั้งหมดของก่อนว่าเรามีอะไรบ้างจะต้องทำไงบ้างให้ได้ตาม แผนงาน ที่วางไว้นะฮะโดย ควบคุมราคาให้อยู่ในงบที่ทางโครงการตั้งไว้ด้วย ที่ผ่านมาก็คือ เปิดได้ตามแผนทุกอย่างนะฮะแล้วก็ระบบ มีติดขัดบ้างแต่ก็ไม่เยอะก็สมบูรณ์ก็หวังว่าโครงการนี้จะเหมือนกับโครงการที่ผ่านมา
เอ่อผมมองว่า PPS เป็นบริษัทที่ใหญ่ แล้วก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันระหว่างทีมงานโครงสร้าง สถาปัตย์ interior แล้วก็งานระบบนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็นโครงการอื่นเนี่ยจะมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องแบบนะครับ เรื่องวิธีการทำงาน ส่งผลให้มี defect หรือการแก้งานเยอะสำหรับที่นี่เนี่ยผมคิดว่ามีจำนวนน้อยนะครับเมื่อเทียบกับโครงการอื่น แล้วก็คิดว่าน่าจะน้อยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ รักษาหัวใจแล้วก็สปิริตในการทำงานเช่นนี้ต่อ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีมเวิร์ก นะครับผู้ร่วมงานเราต้องพร้อม นะฮะ แล้วก็ ที่นี่เองก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ที่ผู้ร่วมงานเราค่อนข้างพร้อมนะฮะถึงโครงการจะขนาดใหญ่ เนื่องจากว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่เวสเกตเนี่ยมันใช้พื้นที่เนี่ยประมาณ ห้าแสน ตารางเมตร แต่ที่อื่นเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยมัน สองแสน กว่า สามแสน นะฮะความหมายว่าทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทีมเวิร์กเฉพาะเราคนเดียวนะมันต้องทาง owner owner ต้องเข้ากับเราได้ เราเข้า owner ได้ใช่แล้วก็ผู้รับเหมาก็เข้ากับเราได้ เราเข้ากับผู้รับเหมาได้นะฮะมันถึงจะเป็นทีมเวิร์กนะฮะคำว่าทีมเวิร์กเนี่ยมันต้องรวมสามฝ่ายเข้าด้วยกันเหมือนกัน ถ้าโครงการไหนเนี่ยเป็นลักษณะนี้เนี่ยผมว่างานก็ปัญหาจะน้อยมากนะฮะ
คือเราเราควรต้องรู้ว่างานงานที่เราไปทำอ่ะนะ เอ่อความต้องการของเจ้าของคืออะไรนะฮะสิ่งผมบอกคือ checkpoint ที่เขาต้องการเนี่ยแล้วเอาตัวนั้นมามาวางแผนว่าเราจะทำให้สำเร็จได้ยังไงผมภูมิใจคือลูกน้องเนี่ยสามารถไปทำเองได้แบบว่าคือมันพิสูจน์ได้ว่าแต่ละคนมีความสามารถที่จะไปทำในแต่ละส่วนเหมือนที่ผมคิดนะฮะก็ผมก็ผมก็ภูมิใจในในในทีมงานก็คือทีมงานนี้คิดว่าใช้ได้